สวัสดีแฟนๆชาวแมนยูทุกคนนะฮะสวัสดีแฟนผีครับวันนี้แน่นอนฮะ I am MAN U จะพามาดูเรื่องราว 10 ลูกสุดสวยของแมนยูฮะคือเรารวมมาตั้งแต่หลายยุคครับไม่ว่าจะเป็นยุคแรกๆ1994 1990 นะฮะเรารวมมาหมดเลยเพราะฉะนั้นไปดูกันว่าวันนี้จะมีใครบ้างไปเลย เริ่มต้นคนที่ 10 ฮะ มาร์ค ฮิวพบกับโอลด์แฮม แอธเลติก ปี 1994 ครับ ลูกตีเสมอ 1-1 ในนาทีที่ 30 ของมาร์ค ฮิวครับ เป็นบอลกระดกกลับหลังมาจากแถว 2 ครับ เข้าสู่กรอบเขตโทษ ดูเหมือนเจ้าตัวจะไม่ได้ถึงบอลนะ แต่ด้วยสัญชาตญาณของความเป็นกองหน้าฮะ พี่แกก็ยื่นเท้าเพื่อตวัดยิงฮะ แต่บอลเป็นใจฮะ ลูกย้อยเข้าสามเหลี่ยมเสา 2 ไปฮะ เรียกได้ว่ายากนะที่จะเห็นลูกแบบนี้ในฟุตบอลปัจจุบันครับ อันดับ 9 ครับ แอดดี้โคพบกับเลสเตอร์ซิตี้ในปี 1999 ครับ เป็นยุคทองของปีศาจแดงเลยก็ว่าได้ครับ และเป็นยุคทองของแอนดี้โคกับเดอะไวท์ยอร์กเหมือนกันครับ ซึ่งลูกยิงนี้เป็นการเล่นแค่ 3 จังหวะครับ เริ่มจากแกรี่เนวิลโยนยาวมาให้โอเล่โซชาฮะมงตั้งมาให้คิงโคที่ยืนอยู่บนเส้นกรอบเขตโทษฮะกระโดดจักรยานอากาศยิงทันที ลูกเด้งเสาไกลเข้าประตูไปอย่างสวยงามฮะซึ่งในปีนั้นเขายิงได้ 18 ประตูครับเป็นดาวซัลโวร่วมกับไมเคิลโอเว่นแต่ลงแข่งมากกว่าฮะรางวัลเลยเป็นของหอกจากลิเวอร์พูลในปีนั้นไปฮะ อันดับที่ 8 ฮะดิมิทาเบอร์บาตอฟครับพบกับลิเวอร์พูลปี 2010 ฮะแอนตี้โคจักรยานอากาศเป็นประตูให้ทีมฮะและเหตุใดเล่าจะไม่มีการยิงแบบ overhead kick ครับของชายผู้นี้ฮะดิมิทาเบอร์บาตอฟครับกองหน้าจอมเทคนิคครับ 10 ปีจากที่ศูนย์หน้าเบอร์ 9 ในยุคทริปเปิลแชมป์ครับต่อด้วยศูนย์หน้าเบอร์ 9 ชาวบัลแกเรียครับซึ่งปีนั้นเป็นปีทองของเบิร์บครับเนื่องจากจบด้วยการเป็นดาวซัลโวแถมเป็นการยิงใส่ลิเวอร์พูลคู่ปรับตลอดกาลของทีมอีกด้วยฮะเอาเป็นว่าไม่ต้องบรรยายอะไรมากมายไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าภาพมันเป็นยังไงโอ้ยภาพโคตรไม่ชัดเลย
He just keeps on coming up with the goods.
คริสเตียโนโรนัลโดพบกับพอร์ตสมัธในปี 2008 ครับ คนนี้ผมโคตรชอบ 118 ประตูกับ 6 ฤดูกาลของคริสเตียโนโรนัลโดนะฮะ แน่นอนว่ามีลูกสวยๆมากมายหลายลูกครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือลูกฟรีคิก ลูกในแมตช์ที่ซัดใส่พอร์ตสมัธในวันที่ 13 มกราคมปี 2008 ครับเป็นประตูที่ 2 การยิงของเขามันรุนแรงและเสียบสามเหลี่ยมอย่างสุดสวยจริงๆฮะ และนั่นก็เป็นฤดูกาลสุดท้ายของเขาก่อนจะย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดผมนี่โคตรเสียใจ อันดับที่ 6 ฮะรุดฟานนิสเตียลอยพบกับฟูลแลมปี 2003 ฮะ นานๆที่จะเห็นการกระชากลากเลื้อยของรุดฟานิสเตลอยนะฮะกองหน้าชาวดัตช์รายนี้ครับ เนื่องจากอย่างที่เราทราบกันดีครับว่าเขาเป็นหัวหอกที่เก่งในเรื่องการจบสกอร์แบบสุดๆฮะแต่ด้วยความที่เป็นสุดยอดศูนย์หน้าในยุคนั้นทำให้มีลูกเลี้ยงจากครึ่งสนามเข้าไปแบบเหนือชั้นเหมือนเกมนี้นั่นเองฮะ อันดับที่ 5 ครับเดวิดเบ็คแฮมครับซุปเปอร์สตาร์ของแมนยูพบกับวิลเบอร์ดันปี 1996 ฮะ แน่นอนว่า1ใน 10 ลูกยิงสุดสวยเมื่อจัดอันดับที่ไหนเมื่อไหร่ก็คงจะลืมการยิงครึ่งสนามของเดวิดเบ็คแฮมเป็นไปไม่ได้ฮะเพราะมันเป็นทั้งลูกยิงเปิดตัวให้ประชาชนชาวโลกได้รับรู้ว่าข้าคือจอมยิงฟรีคิกบอลที่มันแม่นเหมือนจับวางไม่พูดพร่ำทำเพลงมากไปกว่านี้ฮะเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่าผมเลยอย่างชอบเลยลูกนี้ 4 ครับพอสโคพบกับเรดฟอร์ดปี 2000 ฮะหากไม่มีนักเตะอย่างพอสโคติดอันดับประตูสวยคงจะเป็นไปไม่ได้ครับแน่นอนว่าเรารู้จักเขาดีในการจ่ายบอลอันงดงามครับพร้อมกับลูกยิงไกลหนึ่งในเครื่องหมายการค้าที่ทั้งรุนแรงและแม่นยำโดยลูกนี้เป็นการยิงจากแถว 2 ซึ่งก็ต้องชมเดวิดเบ็คแฮมฮะที่เปิดลูกเตะมุมหลอกมาให้พอนสโคครับที่หน้ากรอบเขตโทษพี่แกวอลเล่เข้าไปแบบไม่ต้องจับฮะบอลเสียบเสา2ไปอย่างสวยงามจะว่าไปต้องยกเครดิตให้เดอะไวท์ยอร์กด้วยนะฮะที่หลบทันอะฮี อันดับที่ 3 ครับโคตรเจ็บคอเลยตอนนี้ไรอัลกิกนะฮะพบกับอาร์เซนอลในปี 1999 ครับและนี่เป็นอีกหนึ่งประตูที่ต้องยอมรับว่าทั้งสวยเด็ดขาดและสะใจสุดๆซึ่งสำหรับความเห็นส่วนตัวของผมแล้วนะฮะผมมองว่าลูกยิงของไรอัลกิกลูกนี้นะฮะเป็นอันดับหนึ่งตลอดกาลเลยทีเดียวเพราะนอกจากจะเป็นการใช้ความสามารถอันโดดเด่นของเขาแล้วนะครับมันยังเป็นประตูชัยให้ทีมผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ FA คัพในปีนั้นด้วยซึ่งมันเป็นบันไดอีกหนึ่งขั้นที่ทำให้ปีศาจแดงสามารถคว้า 3 แชมป์ในฤดูกาลนั้นมาครองได้สำเร็จอีกด้วยครับ อันดับที่ 2 ฮะเวนรูนี่ฮะพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ปี 2011 ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งประตูที่สวยงามสุดๆของเวนรูนี่นะฮะซึ่งความสำคัญมันอยู่ที่เป็นการยิงใส่คู่แข่งร่วมเมืองอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ฮะและยังเป็นประตูชัยให้แมนยูไนเต็ดเอาชนะไปได้2-1 ในวันนั้นอีกด้วยแต่ที่สำคัญเหนือกว่านั้นฮะคือท่ายากของเจ้าสุกรพิฆาตนั่นเองฮะทั้งที่ลูกเปิดจากนานี่เนี่ยแฉบมาแท้ๆแม้จะย้อนหลังไปแล้วแต่พี่แกก็บรรจงกระโดด overhead kick ซึ่งที่สำคัญมันเสียบสามเหลี่ยมอย่างสวยงามหยดย้อยนั่นเองฮะ อันดับที่ 1 ครับแท้ เอริกคันโตนาครับพบกับซันเดอร์แลนด์ปี 1996 ฮะสำหรับผมนะฮะยังไงก็ต้องยกให้เอริกคันโตนาเนี่ยเป็นศูนย์หน้าอันดับ 1 ตลอดกาลของแมนยูนะฮะและแน่นอนว่าในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่มีลูกไหนของผีแดงสวยไปกว่าการชิปอย่างเหนือชั้นของกองโต้หลังจากเจ้าตัวเป็นคนเริ่มเลี้ยงหลบวงล้อมผู้เล่นซันเดอร์แลนด์ถึง 3 คนฮะต่อด้วยการทำชิ่งกับไบรอันแมคแคลร์เข้าไปยิงลูกย้อยไปชนเสา 2 เข้าประตูตราตึงหัวใจชายผู้นี้ฮะ เป็นอย่างไรกันบ้างฮะสำหรับ 10 ลูกยิงสุดสวยคงจะถูกใจใครหลายๆคนใช่ไหมฮะตอนนี้แมนยูของเราฟอร์มก็กำลังดีเข้าที่เข้าทางนะครับยังไงก็ฝากเชียร์กันด้วยนะฮะและก็ฝากกดติดตาม Subscribe ช่อง I AM MAN U นะฮะจะนำเรื่องราวเหล่านี้มาให้พวกท่านได้ฟังได้ดูกันนะครับขอบคุณมากๆครับแล้วเจอกันครับ